พลังเสียงสั่งจิต ดึงดูดเงินทอง ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ด้วยจิตใต้สำนึก ขอให้ทุกท่านฟังทุกวันอย่างน้อยเป็นเวลา 21 วัน นี่คือเสียงของ Nikki Powerful Mind ทุกท่านปรารถนาความมั่งคั่ง การทำสมาธิและยืนยันจากเสียงสั่งจิตต่อไปนี้ ช่วยให้คุณตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อการอธิษฐานจิต ขอให้มีความมั่งคั่ง ความมีอิสระทางด้านการเงินในขณะที่คุณนอนหลับ เมื่อจิตใต้สำนึกยอมรับความเชื่อทางด้านบวก จิตใต้สำนึกสร้างสิ่งที่คุณขอให้เป็นความจริง การทำสมาธินี้ช่วยกล่อมให้คุณนอนหลับอย่างเป็นสุข และซึมซับคำยืนยันในขณะคุณนอนหลับ เพื่อเตรียมพร้อมรับความมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับวันรุ่งขึ้น ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอให้ทำร่างกายให้ผ่อนคลาย แล้วนำสมาธิกลับมาสู่ร่างกายของคุณ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ฉันสามารถดึงดูดให้เป็นจริงในชีวิตได้อย่างง่ายดายและไม่ต้องพยายามมาก ฉันปรารถนาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งและประสบผลสำเร็จ ฉันเป็นคนมีอิสระทางการเงิน ฉันมีความสุขกับรายได้มากมายในทุกวัน ฉันเชื่อในพลังของฉัน ในการดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อมั่นการเงินของฉันอยู่ในสถานภาพที่ดีเสมอ ความมั่งคั่งบ่งบอกถึงผลกระทบที่ดีทางด้านการเงินและความสำเร็จ ฉันมีความพอเพียง ฉันสามารถแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น เมื่อใดก็ตามที่ฉันสามารถทำได้ตลอดเวลา ฉันมีความมั่งคั่งมากกว่าที่เคยมี ถ้าคนอื่นๆสามารถมีอิสระทางด้านการเงิน แน่นอนว่าฉันสามารถทำได้เช่นเดียวกัน ฉันรู้สึกสบายในการที่ฉันมีเงิน บัญชีธนาคารของฉันมีเงินอยู่มากมาย และมียอดเงินเป็นที่น่าพอใจ ฉันตั้งใจดึงดูดด้วยการแสดงที่เป็นทัศนคติทางบวกในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความมากมาย ฉันออกแบบอิสรภาพทางการเงินของฉัน ฉันมีคุณค่าต่อความมั่งคั่งเหมือนกับทุกๆคน ฉันจัดการการเงินของฉันอย่างชาญฉลาด ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันนำพาความมั่งคั่งเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ทุกคนบนโลกใบนี้ปรารถนาการมีชีวิตอยู่อย่างมั่งคั่งและมีความกลมกลืนกับศิลปะของชีวิต ฉันมีความตั้งใจดึงดูดความมั่งคั่งและความมากมายเหลือเฟือเพิ่มขึ้นในชีวิตของฉัน เมื่อฉันต้องการให้แก่ผู้อื่น ฉันสามารถทำได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย และฉันสามารถปิดหนี้ของฉันได้ทั้งหมด แหล่งความมั่งคั่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับมาอย่างง่ายดาย ฉันลงทุนในธุรกิจต่างๆ อย่างชาญฉลาด ฉันสามารถแบ่งปันความมากมายอย่างง่ายดาย เงินเป็นพลังงาน และมันไหลเข้ามาสู่ตัวฉันทุกๆวันทุกๆเวลา ฉันออกแบบความมั่งคั่งได้อย่างน่าอัศจรรย์และสร้างสรรค์ ฉันปรารถนาการมีเงินเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันเปิดรับและยอมรับรายได้ทุกช่องทาง การทำงานของฉันอุทิศเพื่อการแลกเปลี่ยนพลังงานทางด้านการเงิน คำว่าความมั่งคั่งมีค่ามากกว่าเงินในชีวิตของฉันทั้งหมดมีความมั่งคั่งและความมากมายเหลือเฟืออยู่เสมอ ความมากมายเหลือเฟือคือสิ่งที่ไม่มีขีดจำกัด แรงสั่นสะเทือนที่สูงนำพามาซึ่งแรงสั่นสะเทือนที่สูงกว่าในชีวิตของฉัน ฉันมีชีวิตอยู่ด้วยความมากมายเหลือเฟือทุกๆด้าน ความมั่งคั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉันอย่างมั่นคง ฉันนัดหมายกับการไหลเวียนของพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันสำนึกรู้คุณสำหรับอนาคตของความมากมายและหลากหลาย และความมากมายหลากหลายนี้ไหลเข้ามาสู่ความเป็นจริงของชีวิตฉัน ฉันมีความมั่งคั่งมากกว่าที่ฉันจินตนาการ ฉันแสดงความสำนึกรู้คุณทุกวันสำหรับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีอยู่ เมื่อฉันสังเกตชีวิตของฉัน ฉันมองเห็นความสำเร็จ ความมากมาย ความรัก และความสุข การเงินของฉันสมบูรณ์แบบเกินกว่าที่ฉันได้คาดคะเน อนาคตของฉันสดใสและน่าตื่นเต้นมากๆ ฉันสามารถดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา บัญชีธนาคารของฉันถูกเติมเต็มอย่างมากมาย ฉันสำนึกรู้คุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมีและได้รับ ทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งของฉันไม่มีที่สิ้นสุด ความมากมายเหลือเฟือของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันเข้าใจว่าความมั่งคั่งฉันได้รับเมื่อฉันมีความสุข ผ่อนคลาย เมื่อฉันนอนหลับ ความมั่งคั่งได้ไหลเข้ามาสู่ตัวฉัน ฉันมีพลังวิเศษที่สามารถดึงดูดสิ่งที่ฉันปรารถนาอย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตของฉันมีมากกว่าความสะดวกสบาย มันเป็นชีวิตที่มีค่ามากมายเหลือเฟือ ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ฉันสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ทุกโอกาส ฉันมีความรู้สึกปลอดภัยไร้กังวล ที่ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันสามารถแบ่งปันความรักด้วยความมากมายและง่ายดายตลอดไปในชีวิตของฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆสิ่งที่สนับสนุนชีวิตของฉันในทุกวันนี้ ขอบคุณ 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 ขอให้ทุกท่านสูดลมหายใจเข้า และปล่อยลมหายใจออกเพื่อผ่อนคลาย